สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้หมานการ์เด้น ฤกษ์งามยามดีก่อนไปทำงานนะครับ นี่ หน่อขาวพยัคฆ์ครับผม มีเดือยด้วยหลายเดือยเลย ต้นนี้น่าจะประมาณ3เดือยได้นะครับ นี่อันนี้ความสวย วันนี้เราเอาออก2หน่อ ขอดูอีกหน่อนึงหน่อย หน่อนึงจะใสๆหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาไปชำนะครับผม นี่ ออกหน่อ ออกทั้งหน่อ ออกทั้งไหลนะครับ อันนี้ตัดไว้ แล้วก็เราก็จะคาไหลตัวนี้ไว้ นี่แบบนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาอีก แตกออกมาแบบเป็นต้นปลายไหลอีก แล้วก็ค่อยๆดึงปลายไหลนั้นออกนะครับ ก็จะได้ต้นลูกที่โตเร็ว เพราะว่าแม่เลี้ยงไหลให้เราด้วย เลี้ยงลูกให้เราด้วยครับผม นี่เหลืออีก3ต้นตรงนี้ยังไม่โต เดี๋ยวรอก่อน ความสวย ต้นแม่ไม่สวยมาก แต่ต้นลูกสวยมากนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูตอนโตนะครับ